สวัสดีครับ วันนี้ผมบีและพลอยเจนะครับ ได้รับคำเชิญจากแสนสิริให้ใช้ชีวิตแบบ Feel Just Right นะฮะ แปลว่าความพอดีที่ลงตัวที่บ้านอณาสิริหนึ่งวันเต็มๆเลยนะฮะ ตอนนี้บีกับพลอยเจรออยู่ในบ้านแล้ว ตามผมมาในบ้านเลย มาเลยครับ มุมโปรดของผมที่อณาสิริก็นี่เลยครับ Co-living Space นะครับ เป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างห้องครัว ห้องทานอาหาร และก็ห้องนั่งเล่นครับ ทุกคนเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัว และยังได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะฮะ แต่ที่สำคัญเนี่ยเรายังสามารถ connect กันได้อยู่ตลอดเวลา ตรงนี้มันลงตัวที่สุดเลย แต่ที่ประทับใจจริง ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ ที่โครงการอณาสิริเนี่ยมีระบบ Lift 24 ด้วยนะครับ ก็คือเทคโนโลยีนะครับเชื่อมต่อกับระบบความปลอดภัยที่ดูแลทุกคนแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ยิ่งครอบครัวที่ชอบไปเที่ยวแบบบ้านเรานะคะ เวลาไปเที่ยวทีนะคะ ก็จะห่วงบ้านทีค่ะ ถ้าบ้านเรานะคะมีระบบ Lift 24 นะคะ สบายใจหายห่วงเลยค่ะ
หายห่วงเลยครับ หายห่วงไหม <laughs> ยิ้มแฟนหายห่วงก็ดี
พลอยใจคะแล้วมุมโปรดของหนูคืออะไรคะ บูมแมลงอ่ะบูมแมลงก็มาเล่น
บูมแมลงอันไหนบูมแมลงเล่นไม่เลิกแบบนี้ติดใจ Educational Playground แน่ ๆ เลยครับ เอ้ามานี่ก่อนขอเล่นด้วย
คือ1วันที่มาใช้ชีวิตในบ้านอณาสิริอยู่ตรงนี้นานสุดเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วพอเป็นของเล่นที่เสริมสร้างพัฒนาการของเด็กที่ทางแสนสิริร่วมมือกับโรงพยาบาลสมิติเวชและแพลนทอยแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นการเล่นที่ลงตัวและพอดีมาก ๆ เลยครับ
ส่วนตัวบีมุมโปรดคือ bay window ที่ห้องนอนใหญ่ค่ะ หน้าต่างกว้างมาก แล้วพอเป็นมุมทำงานที่มองออกไปเห็นบรรยากาศข้างนอก มีต้นไม้เขียวๆ เหมือนได้พักจากการทำงานหนัก ได้เติมพลัง รับแรงบันดาลใจ นี่แหละคือการทำงานแบบที่พอดีในแบบของบีค่ะ อ้าว สองพ่อลูกหายไปไหนเนี่ย
เซอร์ไพรส์
โอ๊ยอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ตอนที่บีหลบไปทำงานที่ bay window จิมกับพลอยเจไปเก็บผักผลไม้ที่สวนหลังบ้านนี้ แล้วก็ที่ backyard ของโครงการอณาสิริด้วย มีผักสวนครัวมากมายเลยนะ ที่สำคัญปลอดสารพิษ เพราะว่าเราปลูกเองทั้งหมด ไร้สารเคมีตกค้างแน่นอน สาย healthy อย่างเราสบายใจได้ใช่ไหมพลอยเจเก็บมาป่ะ
ได้เก็บป่ะพลอยเจ
ได้เก็บป่ะ เป็นยังไงบ้างครับ กับบ้านที่โครงการอณาสิริที่สร้างจากแนวคิดความพอดีที่ลงตัว หลังจากที่ได้มาอยู่ที่นี่1วันเต็มๆนะครับ ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าบ้านที่ทำให้ทุกด้านของชีวิตลงตัวพอดีเนี่ยเป็นยังไงสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังใหม่อยู่ ผมอยากชวนทุกคนมาดูอณาสิริ2โครงการใหม่นะครับ ที่ชัยพฤกษ์วงแหวนและกรุงเทพปทุมธานี ราคาเริ่มต้นที่ 3.59 ล้านบาท หรือถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ sansiri.com หรือโทร 1685 ได้เลยครับ
สำหรับ 2 โครงการนี้ลงทะเบียนรับส่วนลดสูงสุด 100,000 เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีโครงการอณาสิริอีก 3 โครงการใหม่ 3 location ลงทะเบียนง่ายๆผ่านเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมกับบีนะครับ ต้องขอตัวพาพลอยเจไปเล่น Educational Playground ต่อก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย